รอ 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 รอจ้ะ รอ รอให้คนเข้ามาก่อน พี่น้องเอ้ย ได้ขนม ได้ขนม ได้ลูกอมมาจากหม่องเฮ็ดงาน คริสต์มาสมีแต่ขนม ปีใดปีนั้นคริสต์มาสได้กินแต่ขนม แข้วแมงเบิดพี่น้อง มื้อนี้สิมาเว้าเรื่องเลข เจ็บใจ เจ็บอกเจ็บใจ พี่น้องเอ้ย นั่งเว้าคนเดียวนี่ล่ะก่อน สะก่อน สะก่อน เอา มื้อนี้คือหน้าแดงอ่องต่องแท้น้อ หน้าใสแท้น้อ มื้อนี้สิมาจ่มเรื่อง อันหวยนี่ล่ะพี่น้อง ซื้อตัวหนึ่งออกตัวหนึ่งนั่นแหม สำหรับอันซุมหมุนนั่น จักว่ามันเอาอิหยังหมุน ยันยางมันนี่ แม่นมันเอาหมุนเท่าใดบุ ออกแต่ตัวเก่าแหมสู อันงวดที่แล้วนั่นออกบน งวดนี้ออกล่าง เลขอิหยัง ว่าแม่นมันบ่ได้เอามืออันอิหยังก่อ บ่ได้เอามืออันหมุนติ ว่ามันเอาหมุน งึดหลาย อันซื้ออันอิหยังตัวหนึ่งออกตัวหนึ่งหมู่นี่แหม โอ้ย ออกมาได้จั่งใด ออกมาได้จั่งใด ล่างอันอิหยังก่อ อัน 52 พะนะ บ้านเลขที่เจ้าของ 52 <laughs> ตะเหลือโตน ตะเหลือโตนผู้เฒ่าแกะขนม <laughs> พ่อใหญ่แกะขนม นี่ Akta det i din tänderna, love.
Dina tänderna där borta. สวัสดีจ้า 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 พ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน สิมาเว้าอิหยังสู่ฟัง เว้าพื้นเลข เว้าพื้นเลข ยังว่า จักว่ามันเอาอิหยังหมุน มันบ่ได้เอามือหมุนบ่ มันคือออกแต่ตัวเก่าแท้ หรือมันเอาหมุน เลขเนาะ งึดหลาย ยังว่างึดแฮง ยังว่าซื้อตัวหนึ่งออกตัวหนึ่ง ผู้ใดหมานมาบอกแหน่เด้อ ผู้ใดหมานมื้อนี้ มีคนหมานบ่ อันขนมอิหยังซะมา อันเฮ็ดมาคือจั่งอันสิบ่ให้คนแกะนี่ แกะยากยาก แฮ่งสูนเรื่องเลขอยู่ มื้อเช้านี่สดใสอยู่ดีๆ ตกมาหลัง 16 นาฬิกานี่ รู้สึกว่าอันอาการนั่น เดี๋ยวอันปวดหัว เดี๋ยวคิงฮ้อน <laughs> ปวดหัว คล้ายๆ จะเป็นลม ต้องการอันยาลม ยาดม ยาหม่องด่วน พี่น้องเอ้ย แม่นเลขอิหยัง สรุปแล้วอันเลขอัน เขาเอิ้นอิหยัง อัน ไอ้ฝาโลงของอันนัดปง อันนักข่าวช่อง 8 อันที่เพิ่นนั่น บู๊ย ถ้าผู้ใดตัดซื้อสองตัวนี่รวย เห็นนำเขาเจ้าอยู่เด้ เลขฝาโลง มื้อเช้าก็ไปเคลียร์เบิ่งอยู่เด้ ก่อนสิซื้อเลข กะพอส่งมาแล้ว จะว่ามันออกอิหยัง ซื้อตัวหนึ่งออกตัวหนึ่ง งึดหลาย อันนี้สิมาจ่มอัน ขอเวลา 10-15 นาทีเด้อพี่น้องจ๋า มาจ่มเรื่องเลข ซื้อเลขนี่ อันแม่นถืกก็บ่ได้เงินค่าเลขมาใช้ดอกพี่น้อง ถืกก็พอดี อันเขาเอิ้นอิหยัง อันได้จ่ายค่าเลขพอดี ก็ยังว่า แล้วเบิ่งเนี่ยมันหามี บ่มีหม่องแกะ มันแกะหม่องใด มันแกะหม่องใด เบิ่งนี่ เฮ็ดก็คือจั่งสิบ่ให้เฮาแกะกินนี่แหม อันปิดผนึกดีปานนี้ อัน ก็จะแม่นยากกินน้ำ <laughs> โอ้ย สวัสดีจ้า <laughs> สวัสดีจ้า จ่มพี่วาน คึดฮอดแหม เป็นจั่งใดคะ สำบายดีบ่ จ่มตั๋ว มื้อเช้าสดชื่นสดใสอยู่ดีๆ ตกมายามมื้อแลงหลัง 16 นาฬิกาเท่านั้นล่ะ เศร้า ซึมเศร้าขึ้นมากับหม่องเลย ยังว่าพี่วัน ซื้อตัวหนึ่งออกตัวหนึ่ง ยังว่าลิโตนซาดเจ้าของ พี่อันพงศธรลาวถามหาอยู่ตั๋ว ลาวถามหาอยู่ตั๋ว หว่างมื้อวานบ่ ลาวส่งอันมาหลังบ้านว่า อันได้เว้ากับคุณวันบ่สาวไทย ว่าซั่นว่า พากันอยู่จั่งใด อยู่ดีมีแฮงบ่ สำบายดีบ่ ว่าซั่น เพิ่งเลิกงาน อ๋อ สาวไทยก็เพิ่งเลิกงานมา มาได้สัก 1 ชั่วโมงแหละ แล้วมานั่งเซามีแฮง นั่งเซาเมื่อย แล้วก็ แล้วก็มานั่งขึ้นไลฟ์นี่ล่ะ เขาเอิ้นอิหยังเกาะ เขาเอิ้นมาอัปเดตว่ายังมีชีวิตอยู่ค่ะ ซุมื้อนี้บ่ค่อยอยากออกกล้องออกเกิ้งปานใดดอก ยืนถ่ายเต็มตัวเขาเจ้าบ่ได้ ขี้โผสวดออกพูวูอยู่ว่าแม่นอันนั้น สวดท้องปลากด ท้องปลากะแยง ยืนนี่ขี้โผนำ คือบ่ไปหมุนวงล้อเองโลด <laughs> ถ้าเขาเชิญก็สิไปเด้พี่วันยังว่า อยากรวยแหม เจ้าของซื้อตัวใดก็สิหมุนเอามันตัวนั้นล่ะ งึดหลาย ว่าแม่นมันเอาพู้นล่ะหมุน งึด มื้อเช้านี้ก็ โอ้ย ก็จักอิหยัง ฟ้า อุ๊ย ไปเบิ่งเลขฝาโลงของนัดปงก็ได้ ว่าซั่นว่า ไปเบิ่งก็เบิ่งนำเขาอยู่เดะ เลข 0 กับเลข 9 กับเลข 5 นั่นแหม ถ้าผู้ใดตัดซื้อสองตัวนี่รวยหยังวะ ทางนี้เพิ่นซื้อเบอร์โทรศัพท์เจ้าของ ถืกโต๊ด 10 คน พอดีกับค่าเลข พี่น้อง จ่มไปจ่มมา มานั่งจ่ม มานั่ง เขาเอิ้นอิหยัง มารายงานตัว มาแบบว่า มาให้พี่ปลาทูลาวได้ฮู้ว่า อ๋อ นางยังมีชีวิตอยู่ จั่งซี้นะ บ่ได้เสียไปไส เขาเจ้าเฮ็ดยูทูบน่ะ เขาเจ้าเฮ็ดได้รับเงินรายเดือนเดะ สาวไทยนี่สิเฮ็ดได้รับประมาณรายปี บ่เป็นหยังค่ะ บ่ซีเรียส ว่าตั้งแต่ตัวเอสยังอยู่ ลงแหน่บ่ลงแหน่ แต่ตอนนี้ทางช่องเพิ่นกำลัง อิหยังเกาะ เพิ่นกำลังเฮ็ดคลิปสั้น คลิปเรียว เฮ็ดงานเอาจั่งได้เงิน แม่น พี่วันแม่น เฮ็ดงานจั่งเอา อันนี้บ่ได้ซีเรียสเดะนี่ ก็คือแบบว่าบ่อยากเสียตัวเอสไปจั่งซี้นะ แล้วก็เขาเอิ้นอิหยัง เป็นพวกครีเอเตอร์มาใหม่ๆก็หลายจั่งซี้นะ ผู้เพิ่นรุ่งๆ ผู้เพิ่นน้อยหนุ่มกุมมาร ผู้เพิ่นบ่อยากอายกล้องจั่งซี้นะ แล้วช่วงนี้ก็จักเป็นจั่งใด หว่างหั้นก็เป็นว่าวัยทองว่าติ บ่เป็นตาอยู่ บ่เป็นตากิน นั่งอยู่ซื่อๆก็สิไห้พะนะ จะแม่นอารมณ์อ่อนไหว แล้วก็หงุดหงิดหนหวย ขี้ตะแลนี่เปียกนี่เหี่ยไหล โอ้ย เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนแล้ว ช่วง แล้วก็มาหิมะตก ก็ติดลบ พอติดลบเสร็จแล้วก็ละลายเบิดแล้วก็ฝนตกบาดนี้ พอฝนตกแล้วก็ไข้บาดนี้ ไข้แล้วแล้วก็ฝนย้อยอยู่เบิดมื้อเบิดเว็น ย้อยเป็นแบบเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวแฮง เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวแฮงจั่งซี้แหมพี่วัน มันก็เลยแบบว่าบ่ได้ออกไปทางนอก คันออกไปก็จื้นหนาว ซุมื้อนี้ว่าตั้งแต่ลมถืกขนนี่ หนาวสั่น สิแม่นใส่เสื้อผ้าจักโตจักชั้นก็คือเก่า หนาวคือเก่า ก็เลยแบบว่า กูเฒ่าบ่ คิดในใจนะ คิดในใจเจ้าของว่ากูเฒ่าบ่หรือจั่งใด หรือว่ามันลมแรงมันเลยหนาว ว่าซั้นว่า คิดไปคิดมา โอ้ กูเฒ่า 48 ปีแล้วเนาะสู หัวก็หงอกเบิดแล้วแหม โพดโพบักแตงโมเหิม งึดหลาย เฮ็ดงานเอา เฮ็ดงานเอา คือว่าล่ะพี่วัน พี่วันเฮ็ดงานทุกมื้อบ่ เดี๋ยวนี้บ่ ถือว่าสาวไทยก็บ่ได้ไปหาไผ บ่ได้ไปหาไผ พี่ผัดไทยโดนโดนก็ไปเทื่อหนึ่ง ลุงไลก็ไปเทื่อหนึ่ง ไปบ่ได้ไปหาครบซุผู้ซุคนก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเอ้ย ประมาณที่แบบว่าทุกคนก็มีธุระเนาะ เฒ่าญ้อนจ่มหลาย <laughs> เอาคือรู้ แม่นอยู่ ก็ส่วนหนึ่งหั้นล่ะ แฮ่งเฒ่าแฮ่งจ่ม จ่มคักจ่มแหน่เดะ จักว่าสิจ่ม จ่มอิหยังกะด้อกะเดี้ย มีแต่แนวจ่มจั่งว่า เฒ่าไปกว่านี้สิจ่มหลายกว่านี้เดะ อันนี้แค่ 48 นี่เดะ จ่มส่ำนี้เดะ ส่ำแม่น 50 นี่ คูณสามคูณสี่พู้นแหล้ว ป้อยก็เก่ง ด่าก็เก่งแหล้วพี่น้อง แต่ว่าเรื่องคันสิมาป้อยมาด่าออก เอาคอนเทนต์นี่ ก็ย้านแบบว่าช่องดำจั่งซี้นะ ย้านช่องดำ <laughs> ย้านพี่ยูแบนจั่งซี้นะ ก็เลยแบบว่า ก็เลยค่อยๆ อยู่เมาะๆ แมะๆ จั่งซี้ล่ะ พยายามรักษาช่องรักษาตัวเองไว้ ช่วงที่มันมีโอกาสก็ ที่คลิปก็สิพอมีคนได้เบิ่งก็ช่วงคลิปเก็บเห็ดเก็บหอยนั่นล่ะ คลิปเข้าไปป่าหาเก็บหมากไม้จั่งซี้นะ ไปเก็บหมากไม้บางทีก็ตั้งกล้องบ่ได้ดอก หมากไม้มันเก็บแล้วมันสิสวดๆๆ ไปจั่งซี้นะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า คุณพี่ซาร่านะคะ แม่นบ่ อิหยังนี่ เฮ็ดงานห้ามื้อเลย อันนี้งานพี่วันเฮ็ดประจำคือแต่กี้บ่ หรือว่างานใหม่แล้วได้เฮ็ดทุกมื้อ แต่กี้นี่ก็เห็นพี่วันก็พอมีเวลา หรือว่าเหมือนกับว่าช่วงหนึ่งที่ว่าพี่วันเฮ็ดร้าน ไอ้นวดบ่หือ นวด แม่นบ่ พอดีเอาบ้านรองมาเลาะค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ผ่านมาแวะส่งกำลังใจ ขอบคุณค่ะที่แวะมาส่งกำลังใจเด้อจ้า บ้านรองของไผน้อนี่น้อ เดี๋ยวน้อ เบิ่งได้บ่น้อ เดี๋ยว เบิ่งได้บ่น้อ บ่ได้เปิดอีกเครื่องหนึ่งแหม อ๋อ เดี๋ยวนะ เว้าแล้วก็เปิดเลยจ้า อุ๊ย เว้าแล้วก็เปิดเลย เดี๋ยวนะ หาก่อน เดี๋ยวนะ หาก่อน หาก่อน ขออนุญาตเด้อ เดี๋ยว โอ๊ย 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 เดี๋ยวเด้อ เอาเสียงลงก่อน ผู้เขียนข้อความ อ๋อ เพิ่นเบิ่งบ่ได้ ลืมคาวไปว่าเพิ่นเบิ่งบ่ได้เนาะ ลืมสลับบ้านเข้า ลืมสลับบ้านเข้า เฮ็ดประจำจะนวดไทย แต่ตอนแต่กี้เห็นพี่วันพอได้มีเวลาบ้างอิหยังซี้ไง ก็เลยแบบว่า แบบว่าแต่กี้ก็เฮ็ดตอนที่ว่าลูกค้าเพิ่นเอิ้น เพิ่นต้องการคนนั่นบ่ หมายถึงว่าเจ้าของร้านเพิ่นนั่นแหม หรือว่าพี่วันเป็นเจ้าของร้านเอง ก็เลยแบบว่าบ่มีเวลาพัก หยุดเสาร์อาทิตย์บ่ ขอบคุณนะคะ พี่ซาร่า พี่วัน สวิต ที่มาอยู่เป็นหมู่กัน ขึ้นบ่โดนดอกจ้า ขึ้น 15 นาที มารายงานตัวซื่อๆ จ้า พอให้ได้พี่ยูว่ายังมีชีวิตอยู่ ขึ้น เพิ่นว่า เห็นหลายคนเพิ่นว่าขึ้นแหน่เด้อ ถ้าบ่ขึ้นเพิ่นว่า อันอิหยังน้อ อันหลักกิโลสิอันนี้เด้ ว่าซั่นว่า หลักกิโลมันสิโยก มันสิคลอน มันสิลด เพิ่นว่า ก็เลยเฮ็ดคือจั่งความเพิ่นนี่ พอดีมื้อนี้วันที่ 16 หัวอิหยัง อัน 16 หัวเสียสดใสอยู่ดีๆ แท้ๆ มื้อเช้านี่ตกบ่ายมาหลัง 4 โมงแลงเท่านั้นล่ะพี่น้องเอ๋ย เศร้าเลย มานั่งจ่มยังว่า มันเอาอิหยังหมุน มันเอาอิหยังหมุน ซุมหมุนนั่นฝากไปถึงมันอยู่ จักว่ามันเอา เขาเอิ้น มันเอามือหรือมันเอาหมุน ซาร่าเพิ่งปิดบ้าน เพิ่งปิดบ้านหลักมาค่ะ เหรอคะ ปิดเลยเหรอคะ ทำไมอะคะ อ๋อ กำลังชาร์จแบต อ๋อ ซาร่าใช่ไหม เดี๋ยวจะจดไว้ เดี๋ยวจะจดไว้ ถ้านั้นก็คือ ทัก ถ้านั้นก็คือเหมือนกับว่า ไป เขาเรียกอะไร ไปคอมเมนต์ไอ้คลิปสั้นไปก็ได้เด้อ เดี๋ยวสาวไทยจะตามไปหานะคะ เดี๋ยวจะตามไปหา ไปเยี่ยมที่บ้าน วันหยุดก็ไปออกกำลังกาย บู๊ย ขยันเนาะ ออกกำลังกายพะนะ ซุมื้อนี้ย่างบ่ไหวแล้ว สาวไทยออกกำลังกายบ่ได้ ยังว่าขี้คร้านแฮง บ่รู้ตั้งแต่เนี่ย มาปีนี้ช่วงใดว่าหลังจากเก็บเห็ดเซามาแล้วนี่ก็คือแบบว่า ปัญหาอิหยังหลายเรื่องหลายราวมันรุมเร้าในหัวสมองแบบ แล้วบัดทีนี้ก็เทิงมาเป็นวัยทองอีก วัยทองตอนอายุ 40 กว่า เกือบ 50 อีก 2 ปี ไปหาหมอก็รอคิวโดนปานนี้นั่น ได้คิวแล้ว แต่หมอก็บ่ทันได้จัดยาสั่งยาให้อยู่ โอ้ย ฮ้ายกว่าดาราฮอลลีวูดหมอก็ได้พี่น้องจ๋า เว้ามาแล้วก็เมื่อยม้อยสอยแหลม ซาร่าว่าติ ช่องจริงช่องอะไรน้อ เข้าไปเม้นไว้เด้อ เดี๋ยวเข้าไปเม้นคลิปสั้นไว้ก็ได้จ้ะ เดี๋ยวสาวไทยจะตามไปเยี่ยมบ้านเด้อ ถ้ากำลัง เขาเรียกอะไรอะ ถ้ากำลังหาหลักกิโลอยู่ หาหลังคาบ้าน หากระเบื้องจั่งซี้เนาะ ช่วงนี้ก็เข้ามาแวะมานี่ นี่ล่ะค่ะ หน้าเนี่ยยังบานได้อีกเด้พี่น้อง หน้าสาวไทยนี่ยังบานได้อีก บานได้มากกว่านี้ยังว่า แล้วก็แบบว่า คือด้วยความที่ว่าถามว่ากินน่ะ ก็ที่เห็นกินนำหมู่แค่นั้นล่ะ แต่เป็นหยังมันคืออ้วนเอา อ้วนเอา ถ้าว่ากินน้อย อิหยังเกาะ กินน้อยพั้นอ้วน กินหลายมันบ่อ้วนบ่น้อ เฮ็ดนวดงานมันก็ต้องไปยืดเส้นแหม ไม่งั้นปวดตัว อ๋อ โอเค เนาะ คือว่าล่ะเนาะ เว้ากับคนนวดบ่เป็น อ๋อ เพิ่นเฮ็ดจั่งซี้ อ๋อ เข้าใจแล้ว นึกว่ามีตั้งแต่นวดเสร็จแล้วกลับมาบ้านก็รีแลกซ์ ก็ถึงเวลาก็อาบน้ำนอนอิหยังจั่งซี้นะ สาวไทยก็บ่รู้เนาะ เพราะว่านวดบ่เป็น เคยเป็นแต่ผู้ถูกนวด แต่ไม่เคยเป็นคนนวด ก็เลยบ่รู้นะ เพราะว่าสาวไทยก็แบบเฮ็ดด้วยความที่ว่างานเรามันหนักเนาะ สาวไทยสิเจ็บอันนั้น ข้อบ่าไหล่ ข้อบ่าไหล่เจ็บมาก แล้วอยู่สวีเดนซื่อๆ เว้าซื่อซะ จ่ายน่ะ ชั่วโมงละ 800 โครน บ่แม่นชั่วโมงหนึ่งแหม แค่ 45 ถึง 50 นาที 800 โครน อันนี้นวดรักษานะ นวดรักษาอันเนี้ย แต่ว่ามันก็บ่ได้หายขาดดอก เพราะว่าเราเฮ็ดงานหนักเนาะ เดี๋ยวมันก็กลับคืนมาอีก คันสิไปหานวดอัน อิหยังเกาะ นวดนำคนไทย หรือว่านำร้านนวดไทยอยู่นำเลาะหมู่นี้ หรืออยู่เลาะใกล้ๆ จั่งซี้ก็บ่รู้จักเพิ่น ก็บ่รู้ว่าจั่งใดจั่งซี้นะ ก็บ่ทันได้กล้า ก็แค่ว่านวด ก็มีตั้งแต่แบบเพื่อนที่ว่าสนิทเพิ่นก็พอนวดคลายเส้นให้นิดๆ หน่อยๆ จั่งซี้นะ เพิ่นก็เมื่อยคือกันจั่งซี้นะ ก็เลยบ่นี่ อ้าว เว้าไปเว้ามาแล้วพี่น้องจ๋า เอาขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ หลายๆ เด้อจ้า ที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณพี่วัน ขอบคุณพี่ซาร่าด้วยค่ะ ขอบคุณลมบนลมล่าง ลมหน้าลมหลังด้วยนะคะ ขอบคุณทุกลมค่ะ ได้เวลาจรลีแล้ว 18 นาฬิกาแล้ว 18 อัน กายภาพ กายภาพ โอ้ย พี่วัน อัน ไปเว้าเรื่องกายภาพ อัน ไปน่ะก็เสียเงินกายภาพไปหาหมอนี่ หมอเพิ่นบ่ได้รักษาอิหยังให้มากมาย แล้วเราไปน่ะ เพิ่นบ่ได้บุ๊กเวลาให้เราหลังเลิกงานเดะ มันเป็นเวลาแบบว่าเราทำงานเราจะต้องจั่งบ่าย 2 บ่าย 3 บ่ายโมงจั่งซี้ มันบ่มีเวลาว่างจั่งซี้ไง เขาแบบว่าเขาว่างช่วงนั้น เราต้องไป แล้วเราออกจากงานบัดนี้ เราออกจากงานไปจั่ง 2 ชั่วโมง เราก็ถูกหักไป 2 ชั่วโมง เพราะว่าเราบ่มีชั่วโมง เขาเอิ้นหยัง ชั่วโมงเก็บที่ว่าทดแทนกันได้ พอเอาเพิ่น เงินที่ว่าเพิ่นให้มาแต่ละปี ก็คือสาวไทยก็เอาออกมาทีเดียวจั่งซี้นะ ช่วงหน้าร้อน ไปเที่ยวหน้าร้อนจั่งซี้นะ ขึ้นรถไฟแล้วจ้า แม่น สาวไทยก็สิลงแล้วพี่วัน เพราะว่าสาวไทยก็สิหนีไปหาอาบน้ำอาบหนองนอน ไปหาเบิ่ง เขาเอิ้นเบิ่งหนังผีอยู่Netflix เนาะ โอเคจ้า ขอบคุณนะคะ ยกมือบ๊ายบายนะคะ เดี๋ยวเหลืออีกเอา 30 วินาที เอาให้มันครบ 20 ซะไป ทีแรกว่า 15 เลยมา 5 นาทีแล้ว ตอนนั้นก็สาวไทยก็สิลงแล้วก็สิได้ไปอาบน้ำ คิดฮอดเด้อพี่วัน เดี๋ยวว่างๆ มีว่างๆ ว่างๆ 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 วันไหนเราก็ค่อยคุยกันเนาะ ดูแลสุขภาพด้วยเด้อ ดูแลสุขภาพด้วย โอเคจ้ะ 20 นาทีแล้วจ้า ขอบคุณนะคะเด้อ ขอบคุณมากมาย ไปแล้วจ้า ขอบคุณพี่ซาร่า ขอบคุณพี่วันอินสวิตนะคะ อย่าลืมเข้าไปให้กำลังใจพี่แกด้วยเด้อจ้า บ๊ายบาย สวัสดีจ้า